พี่น้องครับ มื้อนี้ช่อง ของอาจารย์คมพามาเบิงผู้บ่าวตัวจริงของน้องบีนะครับ นี่คือคน
คู่มันเขา
นี่คือคู่หมั้นของน้องบีนะครับ
บีมาอยู่ประจำแล้วเด้
บัดที่หนึ่งถ้าอยู่กับ คันว่าไปแล้วเนาะก็ต้องเอื้อนแม่ฝนนี่เอื้อนไม่เอื้อนป้าเห็นบ่ถ้าสมมุติว่าได้กับน้องบีเห็นบ่ล่ะ <laughs> เห็นบ่
เอิ้นป้าเด้
จำจนว่าได้ครับพี่น้องครับเพราะว่าผมไว้ผมทรงไหม
เป็นฤาษีบอกเลขถือเลขว่าวัน
เออ เออ ถือเรียกบ่
ไม่สิ
คือว่าบอกหมูถือแค่ แม่นบ่
บอกถืออยู่
คือบ่โทรไปบอกแน่
ที่ถ้วยบอกอาจารย์ครับบอกพ่อยันน้ำเนี่ย ไปบอกพ่อเด้อมื้อนี้สิเอาไปน้ำพร้อม มื้ออื่นสิพาไปซื้อแวด พาไปเล่นคอนเสิร์ต แล้วตอนนี้ร้านค้าก็คือพอยันเปิดไว้ให้แล้วนะ เปิดร้านค้าร้านเป็นไงเด้
เสียวน้องบีหรือเสียวน้องนี่
อืม
เออ
โอ้สัตว์
ว้าย
บ้า
เออว่ะ
มันไม่หิว
เอา เสี่ยวน้องบีเสี่ยวน้องนี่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 
โอ้ว่าสัตว์
เออ
ก็ไปเบิ่งคลิปจ้ะนะ
เออ
มันคิด
เห็นผู้ใดเบิ่งคลิปอ่ะ
สีมักน้องน้ำหวานคือสีมักน้องบี
คิดอยู่
ได้แค่คนเดียวเด้
บีแล้ว
เอาบี
โอ้ย
บีแล้วเนาะ
บ่มักหวานมักขมมันบ่มักบี
โอ้ยมักแต่ทรงผมนี่แม่
เออ
มาคือทรงผมสรพงษ์สมัยก่อนถึง
บ่แล้วพวกล็อกอีหยัง
เลยพวกล็อกไอ้สัตนาบ่
เออ
บอกดืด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  อยู่บ้านขาวตัวละ ขาว
บ่แล้ว ลอกคราบมือเศร้าเด้
ฟังเด้อสิบอกฟัง ผู้ใดก็คิดฮอดยักษ์ชัยทุกคนเพราะว่าแฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศประเทศนั้นประเทศนี้ถามหา ยักษ์ชัยไปไสครับทิศยักษ์ไปไสแค่เจ้าถามคักก็ได้ว่าเพิ่นกลับบ้านไปเฝ้าแม่ไปเบิ่งแม่แม่บ่สบายเบิ่งยายยายบ่สบายได้ว่าสิ
มาหายายเที่ยวบ่
เอามาอยู่
มาอยู่
แต่ว่า
มื้อใดบ่มีเงินจังออกมาแม่นบ่
บ่
<laughs> ขอเงินยายแม่นบ่
ขอเงินยาย
ไปอยู่พุ่นได้มีเงินมาให้ยายเด้
มีเงินมาให้ยาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกะ เดี๋ยวสิมีน้ำเว้าอยู่ดอกตอนนี้ถ่ายอยู่เดี๋ยวสิจักสามจักบ่จักเกียร์ที่สิมีน้ำเว้าให้ฟังอยู่
สิไปนำก็สิซื้อให้
ตอนนี้ สิซื้อให้
รถไฟฟ้า
ไอ้ฝนแม่ฝนสิยกน้องสาวให้บ่
นี่กำลังโทรอยู่เนี่ย
เออ
มันขำนี่
เออ
มันไปธุระ
บอกเนี่ย
สองมื้อมันก็มาแล้วน้องบี
น้องบี
คือตอนนี้คือกลับไปบอกพ่อบอกแม่ว่าสิมาขอผัว
ห่วยเขาเจ้าสิเอาปานนั้นบ่ตัวนี้
เอาปานนั้นแล้วมันเล่นโตเด้
มาแต่งเอาเนี่ย
เออ
แจ้งเอา
เออแต่งเอา
อ้างแต่รอเว้ย
เอาพี่น้องครับ ตอนนี้ก็กำลังสิต่อเบอร์โทรน้องบีครับ ตอนมื้อนี้ข้ามลาวครับ ข้ามไปลาว
ส่งให้มันได้
เออ ไปถ่ายรูปเท่านั้นเนี่ย
เนาะ
เออ <laughs> ว่ากันคลิปหน้าแล้วกันพี่น้องครับ มื้อนี้แวะมาเล่นนำยักษ์ชัยครับ มายามยักษ์ชัยนะครับ
หมูมีการกดไลค์ปานคน
บ่ <laughs> โอ้ย ปวดหัวเนาะ
คิดฮอดเด้อ เดี๋ยวไปหาว่าสินะ
ว่าเว้าแน่ เว้าแน่ เว้าแน่
เอา
เว้าแน่
เนอะ เอา เว้า
เอา
หนึ่ง สอง สาม
คิดฮอดเด้อ
เออ
บอกอีกแน่ล่ะ สิไปหา ให้ความหวังเขาละ สิไปหา
สิไปหาเด้อ
บีจ๋า
บีจ๋า บีจ๋า บีจ๋า <laughs>